สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station ในช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูฉมามาศ โพธิศิริ คุณครูจากโรงเรียนวัดกลาง ซึ่งคุณครูจะมาสอนอะไรพวกเรานั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฉมามาศ โพธิศิรินะคะ หรือจะเรียกว่าครูทรายก็ได้ค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยค่ะ จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนะคะ นักเรียนจะต้องติดตามกันค่ะ
การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในบทนี้แล้ว นักเรียนจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างปลอดภัย เข้าใจถึงหน้าที่ของตนเอง เคารพสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสม ก่อนที่เราจะไปใช้เทคโนโลยีนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่เราจะใช้กันก่อนค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หรือ Information Technology นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ ที คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมหรือเทคโนโลยีนะคะ เช่นการใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้เพื่อจัดเก็บค้นหา ส่งผ่าน และประมวลผลข้อมูล เราเรียกข้อมูลที่ได้ผ่านการประมวลผลเรียบร้อยแล้วว่าสารสนเทศค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคปัจจุบันนะคะ ในยุคปัจจุบันเนี่ย อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย จะทำงานร่วมกัน มันจะเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายนะคะ มีทั้งเครือข่ายขนาดเล็กในบ้านนะคะ ในโรงเรียนรวมไปถึงเครือข่ายขนาดใหญ่ เช่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้นนะคะ การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกันนะคะ อาจจะมีภัยคุกคามด้านต่างๆแฝงอยู่นะคะ เช่นการเข้ามาล้วงข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ไปใช้ในทางที่ไม่ดี ดังนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าการปกป้องรักษาข้อมูลส่วนตัวเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในยุคปัจจุบันเลยค่ะ นอกจากเราจะต้องมาระแวดระวังกับโจรผู้ร้ายในชีวิตของเราแล้วนะคะ เรายังจะต้องมาระแวดระวังจากภัยคุกคามด้านต่างๆ ที่มาจากการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือการใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกด้วยนะคะ แล้วบุคคลแบบไหนล่ะที่จะมีชีวิตนะคะ อยู่ได้โดยที่มีความสุขแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นนะคะ บุคคลที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประจำ หรือที่เรียกกันว่าพลเมืองดิจิทัล หรือ Digital Citizen นะคะ นอกจากจะใช้งานเป็นแล้วเนี่ย ควรเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะคะ มีความระมัดระวังในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง เกิดประโยชน์กับผู้อื่น และใช้งานได้อย่างปลอดภัย แต่เอ๊ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าตัวนักเรียนเองเนี่ย ถือว่าเป็นพลเมืองดิจิตอลหรือไม่คะ ถ้ายังคิดไม่ออก ครูจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะ การที่นักเรียนเนี่ยค่ะ ได้มาเรียนกับครูในวันนี้เนี่ย นักเรียนได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ดังนั้น ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนถือว่าเป็นพลเมืองดิจิตอล ปรบมือ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ พลเมืองดิจิทัล มีแปดลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่น สอง ป้องกันคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆ เช่นไวรัสคอมพิวเตอร์ หรือผู้ไม่หวังดี สาม ป้องกันข้อมูลส่วนตัว โดยไม่เปิดเผยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือที่อยู่ให้บุคคลอื่นทราบ ข้อสี่ ไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการก่อกวน สร้างความรำคาญ หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น นอกจากผู้อื่นเนี่ยจะเดือดร้อนจากการกระทำของเรานะคะ บางทีเราเองอาจจะต้องโดนดำเนินคดีทางกฎหมายได้ ห้า เคารพสิทธิส่วนบุคคล ปฏิบัติตามกฎ กติกา และมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเองในโลกออนไลน์ หก ควบคุมการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนให้มีความเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดอาการเสพติด และไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ การที่เราจ้องหน้าจอมือถือนานๆ หรือจ้องคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ แสงจากสมาร์ทโฟนนะคะ มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพดวงตาของเรานะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะเล่นนานเกินไปหรือไม่ควรเล่นในที่มืดนะคะ เจ็ด มีความรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล เช่น ไม่หลงเชื่อข่าวลือต่างๆ ไม่หลงเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อ รู้เท่าทันต่อรูปแบบและกลอุบายของอาชญากรบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เวลาเราจะเสพสื่อหรือเสพข่าวนะคะ เราควรหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งที่มา และที่สำคัญ แหล่งที่มาจะต้องมีความน่าเชื่อถือได้ด้วยนะคะ แปด ลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์ มาเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบดั้งเดิมบ้าง เช่น การพูดคุยปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ ด้วยวาจา แทนการส่งข้อความ เพราะการที่เราหมกมุ่นอยู่กับสื่อออนไลน์มากเกินไปนะคะ ทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวเนี่ยห่างเหินกัน บางครอบครัวนะคะ อยู่บ้านเดียวกัน แทนที่จะคุยกันก็ไลน์คุยกันแทน ทำให้ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวค่ะ ข้อมูลส่วนตัวหรือ private information ข้อมูลใดบ้างนะ ที่ไม่ควรเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ข้อมูลส่วนตัวหรือ private information คือข้อมูลที่เป็นความลับ ไม่ควรเปิดเผย และไม่ควรเผยแพร่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้แก่ ชื่อและนามสกุลจริง ที่อยู่ โรงเรียน ที่อยู่อีเมล วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ ชื่อและนามสกุลของผู้ปกครอง และภาพถ่ายที่มีรายละเอียดข้อมูลส่วนตัว เช่นบัตรประชาชน หนังสือเดินทาง เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้อาจถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางไม่เหมาะสม หรือมาหลอกลวงเราได้ หากมีคนขอข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน ให้นักเรียนแจ้งคุณครู หรือผู้ปกครองให้ทราบโดยทันทีนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของ private information นะคะ หรือข้อมูลส่วนตัว ก็ได้แก่เลขประจำตัวประชาชน ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ รูปถ่ายส่วนตัว และก็ที่อยู่ค่ะ การที่เราจะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะคะ นอกจากลักษณะทั้งแปดของพลเมืองดิจิทัลแล้วนะคะ เรายังต้องมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่จำเป็นมากๆนั่นก็คือความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลนั่นเองค่ะ ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล พลเมืองดิจิทัลจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน และความรับผิดชอบต่อชุมชน เพื่อให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย ความรับผิดชอบต่อตนเอง คือการรักษาตนเองให้มีความปลอดภัยทางด้านสุขภาพร่างกาย ทรัพย์สิน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และข้อมูลส่วนบุคคล ตัวอย่างความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ก็เช่นการที่เรา ตั้งรหัสผ่านในอีเมลนะคะ โดยการใช้ทั้งตัวเลขและก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาตั้งเพื่อให้เกิดความยากในการคาดเดานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ที่ ไม่หวังดีนะคะนำข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน คือความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวและเพื่อนๆ เช่น การช่วยงานครอบครัว การพูดคุยและให้กำลังใจเพื่อน การรับฟังเมื่อคนในครอบครัวหรือเพื่อนของเรามีปัญหา การสอนให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักใช้อุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ รวมไปถึงการร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มเพื่อนของเรา ตัวอย่างเช่นนะคะ กลุ่มนักเรียนชั้นป สี่ มารวมตัวกันช่วยกัน ทำงานที่คุณครูสั่งนะคะ ในวิชา วิธีการคำนวณ ความรับผิดชอบต่อชุมชน คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน การปฏิบัติตามกฎหมาย และการไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ตัวอย่างความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลนะคะ เช่น การใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมในการสนทนานะคะ แล้วก็การไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเคารพสิทธิและข้อมูลส่วนตัวของบุคคลอื่นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ศึกษาบทเรียนการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ย การเป็นพลเมืองดิจิตอลเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในฐานะที่พวกเราทุกคนนะคะ เป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะ เป็นยุคของดิจิตอลนะคะ อย่าลืมนะคะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นพลเมืองดิจิตอลที่ดีนะคะ และต้องมีความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิตอลด้วยนะคะ และพวกเราทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูฉมามาศในเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ซึ่งหลักๆที่คุณครูฉมามาศอยากจะมาสอนพวกเราเนี่ยก็คือการเป็นพลเมืองดิจิตอลที่ดี ที่จะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากการใช้ข้อมูลดิจิตอลของเราค่ะ แล้วก็สองนะคะในเรื่องของการไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ซึ่งข้อมูลส่วนตัวเนี่ยต้องเน้นย้ำว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับความลับ อย่างเช่นเลขบัตรประชาชน ชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่าน ซึ่งเราเนี่ยใช้เข้าในระบบของโซเชียลนะคะ ซึ่งเราไม่ควรจะเปิดเผยให้ผู้อื่นนั่นเอง สามนะคะ เลขบัญชีธนาคาร สี่ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ ห้าเนี่ยก็คือรูปส่วนตัวต่างๆ ที่เราไม่ต้องการเปิดเผยให้ใครเนี่ยเราก็ไม่ควรเปิดเผยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือที่อยู่นั่นเองค่ะ ที่คุณครูฉมามาศอยากจะมาสอนพวกเรา แล้วก็เน้นเป็นเรื่องสำคัญละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Songkhla หนึ่ง Station ในช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามและก็รับชมกันนะคะ และอย่าลืมติดตามช่อง Songkhla หนึ่ง Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ